ตอนที่ 23 การจากลาไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเจอ ศูนย์วิจัยไวรัสวิทยาและโรคระบาดภายในประเทศ ห้องพักรวม อ้าวชน ดร.วรเวชพูดขึ้น พร้อมกับยกแก้วโค้กขึ้นเรียกชน ทีมงานกว่าหลายสิบคนที่เกี่ยวข้องต่างมาฉลองกันในวันนี้ เนื่องจากเซรุ่มสำเร็จลุล่วง แก้วนี้เพื่อมิก หัวหน้าฝ่ายเพาะเนื้อเยื่อที่นำทีมค้นหาและเพาะเนื้อเยื่อแวมไพร์ได้อย่างสมบูรณ์ ด็อกเตอร์พูดขึ้นก่อนที่พี่มิกจะยกแก้วโค้กขึ้นขอบคุณ โทษทีที่งานนี้ไม่มีเหล้าเพราะเราฉลองกันในเวลางาน กลางวันแบบนี้กินโค้กไปก่อนเนาะ ด็อกเตอร์วรเวชบอกเช่นนั้น ทุกคนก็ขำขึ้นมา แก้วนี้เพื่อนักวิจัยแบคทีเรียและเนื้อเยื่อ ออฟพยักหน้ารับและยกมือไหว้ขอบคุณ และคนสุดท้าย หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ลาดตระเวนที่เป็นได้ทุกตำแหน่ง <laughs> ผู้ช่วยมือดีทั้งด้านวิจัยและเพาะเนื้อเยื่อ รวมถึงงานสกัดเซรุ่มก็ด้วย พอช แก้วนี้ผมให้คุณ ด็อกเตอร์เรียกชื่อผม ผมก็ยิ้มรับและยกแก้วโค้กขึ้นทักทายทุกคนทันที และแก้วนี้แด่ผู้ที่ทำงานหนักเพื่อเราจนตัวตาย เขาได้ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ที่สุดแล้ว วันนี้เราจะประสบความสำเร็จนี้ไม่ได้ ถ้าวันนั้นไม่ได้เขา แด่บอย หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ลาดตระเวนทีมที่2ทุกคนต่างเฮกันลั่นทันที ในขณะที่เรากำลังมีความสุขกับงานฉลองการสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเราอยู่นั้น แต่ทว่าไม่อยู่ๆใครคนหนึ่งก็เดินเข้ามาร่วมงานโดยที่ไม่ได้รับเชิญ เสียงทุ้มห้าวพูดขึ้นจนทุกคนในงานต้องหยุดชะงักและหันไปตามเสียงในทันที แหม งานดีๆแบบนี้ไม่เชิญผม นี่น่าเสียดายแย่เลยนะ หมดความสำคัญแล้วสิ ทว่าทันทีที่ปรากฏใบหน้าของชายในชุดสูทสีดำเงา พร้อมกับรอยยิ้มมุมปากที่น่าสยอง เขี้ยวที่แหลมโผล่ออกมาแสดงให้เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่มนุษย์ ไอ้เกม ด็อกเตอร์วรเวชอุทานขึ้น นั่นก็ทำให้ร่างหนาหันไปโฟกัสด็อกเตอร์ในทันที ด็อกเตอร์ ไม่เจอกันนานเลย รอบนั้นถือว่าด็อกเตอร์ยังมีบุญไม่น้อย ถึงรอดจากเงื้อมือผมไปได้ แต่ครั้งนี้ คิดว่าจะรอดไปได้ไหม ไอ้เกม มึงต้องการอะไร ออฟตะโกนถามขึ้น ถามโง่ๆกูสร้างแวมไพร์ที่แข็งแรงขนาดนี้แน่นอนอยู่แล้วว่ากูต้องการบริวาร มีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ลองคิดสิถ้าประเทศนี้ไร้ซึ่งผู้คนที่หัวแข็งดื้อด้าน มีแต่พวกแวมไพร์ที่เชื่อฟังแค่กู มันจะดีขนาดไหน มึงมันบ้าไปแล้วไอ้เกม พี่มิกตะโกนด่าทว่าเกมก็กัดฟันกรอดในทันที บ้าเหรอ ใช่ เพราะกูบ้าไง ถ้างั้นพวกมึงในห้องทั้งหมดนี้ต้องกลายเป็นทาสกู พูดจบก็เคลื่อนที่เข้ามาด้วยความรวดเร็วแล้วคว้าตัวของพนักงานคนหนึ่งกัดคอต่อหน้าเขาทุกคน ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์รีบวิ่งกันไปคนละทาง ผมซึ่งเห็นเช่นนั้นก็รีบพาตัวเองไปหยุดอยู่ใต้โต๊ะหน้าทีวีและเปิดลิ้นชักคว้าปืนพกขนาด9 มม.ขึ้นมาในทันที ผมเล็งตรงเพื่อจะยิงไปที่เกมแต่ทว่าด้วยความเร็วเขาเคลื่อนที่จนผมมองไม่ทันเห็นตัวผู้คนโดนกัดคอดูดเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและทยอยกลายร่างเป็นแวมไพร์ขึ้นมาทีละตัววิ่งไล่โจมตีคนที่อยู่ใกล้ๆเป็นทอดๆทำให้การแพร่กระจายของเชื้อเกิดขึ้นได้เร็ว การจะอยู่ในห้องนี้อย่างเดียวคงจะเหมือนปลาติดในอ่าง ทุกคนออกจากห้องนี้ ผมตะโกนบอกก่อนจะวิ่งไปที่ประตูแล้วหนีออกไป พวกเราทั้งสี่คน ออฟพี่มิกด็อกเตอร์วรเวชและผมวิ่งมายังห้องสกัดเซรุ่มแต่ทว่าเมื่อเกมที่เร็วกว่าวิ่งเข้ามาดักทางพวกเราทั้งสี่เอาไว้แล้วใช้พลังจิตตบออฟจนกระเด็นไปชนกับกระจกของห้องสกัดจนแตกกระจายไอ้ออฟผมกับพี่มิกอุทานพร้อมกันก่อนที่พี่มิกจะวิ่งไปประคองคนรักเอาไว้เกมยกมือขึ้นคว้าคอของผมและบีบอย่างแรง ไงไอ้พอด เลือดของมึงมันจะหอมหวานขนาดไหนกันนะ เกมพูดจบก็กำลังจะดึงตัวผมเข้าไปกัดแต่ทว่าด็อกเตอร์กลับใช้ขวดโหลทุบเข้าอย่างจังที่ต้นคอของเกมจนขวดโหลนั้นแตกกระจาย เมื่อเห็นอีกฝ่ายโจมตีเขาเกมก็แสดงความเกรี้ยวกราดออกมาในทันทีก่อนจะใช้มืออีกข้างทุบด็อกเตอร์ด้วยหมัดจนด็อกเตอร์กระเด็นไปชนกับผนังห้องและสลบไป ด็อกเตอร์ ผมตะโกนตอนนี้ก็เหลือแค่ผมที่อยู่ในกำมือของเขาแล้ว พี่มิกเห็นเช่นนั้นก็กำลังจะวิ่งเข้ามาช่วยแต่ทว่าเมื่ออยู่ๆลูกไฟเวทก็ลอยเข้ามาจากด้านหลังของผมเฉียดเอวผมไปเพียงแค่2 เซน ไฟเวทชนเข้าที่หน้าท้องของเกมอย่างจังจนทำให้ร่างของเขาลอยกระเด็นออกไปและปล่อยตัวผมล้มลงกับพื้นอย่ามายุ่ง กับคนของกู เสียงทุ้มห้าวดังขึ้นพร้อมเสียงเดินที่ทอดร่างมาถึงตัวผม มือหนาคว้าแขนของผมขึ้นและพยุงผมส่งให้พี่มิกดูแล อย่างมึงต้องเจอกับกู เอวา ผมอุทานขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่ปรากฏออกมา มาสักทีนะ กูรอเจอมึงอยู่ ไอ้ราชาแวมไพร์ วันนี้จะเป็นวันตายของมึง เอวาพูดขึ้นเช่นนั้น ทั้งคู่ก็วิ่งเข้าซัดใส่กันในทันที การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือด โดยไม่มีท่าทีว่าใครจะแพ้ใครก่อน ผมเห็นเช่นนั้นก็ล้วงหยิบเข็มฉีดยาที่มีเซรุ่มขึ้นมามองดู พี่มิกที่ซึ่งเห็นผมมองดูด้วยความกังวล ร่างหนาก็พูดขึ้น พอช จะฉีดให้เอวาตอนนี้ไม่ได้ ถ้าเขาเป็นมนุษย์ เขาจะสู้กับเกมไม่ได้นะ ผมไม่ได้จะฉีดตอนนี้หรอกครับ แต่เพราะว่าเซรุ่มหลอดนี้มีอยู่แค่นี้ ผมชะงักและไม่พูดต่อ ให้พี่มิกได้คิดต่อเอง จริงด้วย เซรุ่มนี้ฆ่าเกมได้ แต่ตอนนี้เรามีแค่นี้ พอช มึงกุมชะตาของประเทศเอาไว้ แค่มึงเลือก เกมหรือเอวาก็เท่านั้น ยังไงผมก็ต้องเลือกเอวาอยู่แล้ว เราทำเรื่องนี้มาด้วยกันเพื่อสิ่งนี้นะครับพี่ ผมไม่ยอมเสียเขาไปอีกครั้งแน่นอน เอวาต้องกลับเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกมเราสามารถหาวิธีอื่นจัดการกับเขาได้ ไม่จำเป็นจะต้องเสียดายชีวิตของเขา แต่เอวา เขาจะคงอยู่ในร่างแวมไพร์ไม่ได้ ผมพูดขึ้น พี่มิกก็พยักหน้ารับกับสิ่งที่ผมตัดสินใจทันที การต่อสู้ดูท่าว่าเกมจะเริ่มพ่ายแพ้ เมื่อเอวาเริ่มรุกและใช้พลังที่มีทั้งหมดเพื่ออัดเขา ร่างหนากระเด็นไปนอนแน่นิ่งกับพื้นห้อง เอวาที่ยืนหอบแหกๆก็หันกลับมามองผมในทันที เรื่องราวจบลงแล้วหรือเปล่า ผมเดินเข้าไปหาร่างหนาทันทีก่อนจะทักขึ้น เอวา นี่เซรุ่ม ฉีดซะ ผมบอกพร้อมกับยื่นเซรุ่มให้อีกฝ่าย เอวาเห็นมันก็ยิ้มออกมาในทันทีก่อนจะรับมันไป แล้วเกมจะทำยังไง เผาเขาเลยดีกว่า ผมบอก แต่เผาตรงนี้ไม่ได้ ต้องพาออกไปข้างนอก เอาอย่างนี้ เซรุ่มพี่เก็บไว้ก่อน เสร็จเรื่องแล้ว พี่ค่อยฉีดให้ผมนะ เอวาบอกแบบนั้นก็ยื่นเซรุ่มให้ผมอีกครั้ง ผมที่ได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้ารับ และรับมันมาอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่เรากำลังยิ้มให้กันอย่างเป็นมิตร ไอ้พอช ระวัง ได้ยินเสียงพี่มิกอุทานขึ้นเช่นนั้นทว่าผมก็ถูกพลังจิตผลักเข้าอย่างแรงจนลอยกระเด็นไปล้มลงกับพื้น หลอดเซรุ่มกลิ้งไปตามทาง เมื่อเกมเห็นเช่นนั้นก็ยกยิ้มมุมปาก ก่อนจะรีบคว้ามันขึ้นมาและพุ่งตรงเข้ามายังตัวของเอวา งั้นมึงก็กลายเป็นมนุษย์ซะจะได้ฆ่าง่ายๆ เกมพูดขึ้นพร้อมกับตรงเข้ามาจนถึงตัวของเอวา มือหนายกหลอดเข็มฉีดยาขึ้นหวังจะปักคอเอวา แต่ทว่าร่างหนากลับหลบได้ทัน <laughs> ฟันไปเถอะ ไฟเวทปรากฏขึ้นในมือ ก่อนเอวาจะผลักร่างของเกมออกไปด้วยไฟเวท หลอดยาหลุดมือไปอีกครั้ง ก่อนที่เอวาจะตรงเข้าไปเพื่อจู่โจมศัตรู มือหนาคว้าตัวของเกมแล้วหวังจะกัดคอซะ แต่ทว่าเกมกลับไหวตัวได้ทัน ใช้เท้าถีบเอวาออกไปจากร่างกายจนล้มลงกลิ้งคลุกๆ น่าขำจริง เซรุ่มมีแค่นี้ เส้นตายก็คือมัน ไม่มึงก็กูที่จะโดนเซรุ่มนี้ ยังไงจุดจบก็ตายเหมือนกัน จะเหนื่อยไปทำไม ต่อให้มึงกลับบ้านเป็นมนุษย์ได้ ก็อย่าหวังว่าจะใช้ชีวิตราบรื่น เพราะมึงไม่มีทางรอดจากเงื้อมือของกูไปได้ในวันนี้ เกมเดินตรงเข้ามาก่อนจะคว้าร่างของเอวาและยกหมัดขึ้นทุบที่ใบหน้าของเขาอย่างแรง เอวา แรงมหาศาลนั้นตั้งใจทุบหัวของเอวาให้เละเพื่อจะฆ่าซะ ผมคว้าปืนพกขึ้นมาก่อนจะเล็งยิงไปที่ตัวของเกม เสียงปืนดังขึ้นกระสุนปักลงตรงที่หัวใจของเกมแต่ทว่าร่างหนากลับไม่มีท่าทีจะหยุดการกระทำเลยแม้แต่อย่างใดเมื่อเห็นว่ามันไม่ได้ผลผมก็ตรงเข้าไปเพื่อที่จะโจมตีอีกฝ่ายด้วยตัวเองทันทีฝ่าเท้าผมประทับลงที่หน้าอกของเกมจนร่างของเขากระเด็นออกจากตัวเอวาผมรุกเข้าไปแล้วต่อยใบหน้าของเกมอย่างบ้าคลั่งเกมหันตามแรงอย่างน่าเหลือเชื่อที่ผมเป็นเพียงแค่มนุษย์แต่กลับสามารถต่อต้านพลังของแวมไพร์ได้เกมเซไปชนเข้ากับผนังห้องนั่นผมก็ยกปืนขึ้นหวังจะยิงที่หัวซะแต่ทว่าพลังจิตของเกมกลับสะกดมือของผมทำให้ปืนนั้นหันไปทางผมเสียแทนไม่นะพี่พอช เอวาอุทานขึ้นก่อนจะใช้ไฟเวทยิงตรงไปยังเกมจนเขาเสียสมาธิควบคุมนั่นก็ทำให้ปืนหล่นจากมือผมเช่นกันเมื่อได้สติเกมที่เห็นผมพยายามจะคว้าปืนร่างหนาก็ใช้เท้าถีบผมจนกระเด็นอีกครั้งเอวาพยุงตัวเองได้ก็ตรงเข้ามาเพื่อจู่โจมเกมต่อทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดอีกครั้งแต่ทว่าเอวากลับพลาดท่าครั้งแล้วครั้งเล่าร่างหนาที่ถูกเกมถีบจนล้มลงอีกครั้งก่อนจะถูกขึ้นคล่อมและบีบคอไว้ มือหนาของเกมจับกระโหลกเอวาแล้วบีบเพื่อกำจัดเขาซะแต่ทว่าเมื่อมือหนาของเอวาค่อยๆไต่คว้าหาเซรุ่มที่หล่นอยู่ใกล้ๆเมื่อคว้ามันได้เอวาก็ปักเข็มนั้นลงที่คอของเกมในทันที ไม่ ผมตะโกนออกไปจนสุดเสียง นั่นคือความหวังสุดท้ายที่เราจะได้รักกัน เขาพังทลายมันไปต่อหน้าต่อตาของผม เกมที่ได้รับเซรุ่มเข้าไปชักดิ้นชักงออย่างทุกข์ทรมาน ก่อนจะนอนแน่นิ่งไป นั่นก็ทำให้เอวาลุกขึ้นมาได้เขาคว้าปืนพกของผมขึ้นมาแล้วจ่อเล็ง เสียงปืนสิ้นสุดลงพร้อมกับกระสุนที่ปักกลางกะโหลกของเกมเลือดไหลซิบๆออกมาจากแผลนั่นก่อนเอวาจะหันมามองผมด้วยสายตาเศร้าหมองเอวา ผมอุทานขึ้นผม ขอโทษพี่พอช มันจบแล้ว ไม่นะเอวา กูยังหาวิธีได้ มึงออกไปรับฝนด้านนอกสิ หรือไม่ก็ดื่มน้ำฝนที่ตกลงมาวันนี้ก็ได้ ดื่มเยอะๆจะได้หายไง มันไม่ได้ผลหรอกครับพี่ พี่เป็นคนบอกผมเอง ว่าเซรุ่มในฝนเจือจางแค่พอแก้ไขปัญหาแวมไพร์ทั่วๆไป แวมไพร์เลือดผสมอย่างผม มันต้องใช้เยอะมากเป็น10 เท่า ตอนนี้หลอดที่เหลืออยู่ก็หมดไปแล้ว เราไม่มีทางอื่นแล้วพี่ ไม่นะเอวา ผมวิ่งตรงเข้าไปคว้าร่างของเขาที่เย็นเฉียบ ยอมรับความจริงเถอะครับ แวมไพร์กับมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้ ต่อไปนี้ขอให้พี่มีชีวิตที่ดี ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไม่ <laughs> เอวา ไม่สิ มึงอย่าพูดแบบลาแบบนั้น กูไม่ชอบ กูไม่อยากบอกลากับมึงอีกแล้วมันเจ็บปวด เอวา การที่มึงตายจากกูไปตอนนั้น มันสาหัสมากแล้ว อย่าไปจากกูอีกเลยนะได้โปรด กูยอมทำทุกอย่าง เพื่อให้เราได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง แต่มึงอยากจากกูไป ผมร่ำไห้คร่ำครวญอย่างคนหัวเสีย เอวาเห็นผมตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ก็ดึงร่างผมเข้าไปกอด ผมเสียใจ ที่วันนี้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น และผมขอโทษพี่สำหรับทุกอย่างที่ผมเคยกระทำกับพี่ หลังจากนี้ผมจะไปตามหาพ่อของผมที่ยานนาวากับอานาและคิม พี่ก็มีชีวิตต่อในโลกนี้ของพี่ไปนะครับ เอวาบอกเช่นนั้น ผมก็สตันนิ่งไปทันที ก่อนจะค่อยๆผลักเขาออกไป เอวา กูมีเรื่องจะบอกมึง ผมพูดขึ้น ร่างหนาก็ขมวดคิ้วยุ่งทันที มึงไปหาเขาตอนนี้ก็ไม่เจอแล้ว พ่อของมึงตายไปแล้ว อะไรนะ เอวาอุทานขึ้นด้วยความตกใจทันที กูไม่ปิดบัง วันนั้นกูไปตามหาที่อยู่ของอาณาที่บ้านมึงในยานนาวา เผอิญเจอกับพ่อของมึง เขาพยายามจะโจมตีกู และกูก็ต้องทำร้ายเขา เพื่อปกป้องตัวเอง ผมบอกเช่นนั้น เอวาก็ถอนหายใจเฮือกในทันที นั่นคงจะบรรลุลิขิตของพ่อแล้ว ผมไม่ถือโกรธ ถึงอย่างไรซะ ที่พ่อต้องเป็นแบบนี้ มันเริ่มจากผมคนเดียว เอวาตอบเช่นนั้น ผมก็ก้มหน้าลงรู้สึกผิดทันที งั้นผมคงจะต้องเดินทางไกลแล้ว พี่พอช เพื่อความปลอดภัยของพี่ ต่อไปนี้เราจะได้ติดต่อกันอีกเลย ได้ยินเช่นนั้น น้ำตาผมก็ไหลรินลงมาเป็นสายทันที ใจเหมือนจะพังสลายเมื่อได้ยินคำบอกลาของเอวา ร่างหนาค่อยๆถอยหลังห่างจากผม ก่อนจะหันหลังให้ผม มีชีวิตที่ดี หากมีโอกาสอีกครั้ง เราจะพบกันอีก เอวาพูดจบแค่นั้นก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วหายไปในทันที เอวา 1 เดือนต่อมา ศูนย์วิจัยไวรัสวิทยาและโรคระบาดภายในประเทศ ห้องสกัดเซรุ่มเวลา 18:20 น. 1 เดือนมาแล้วกับการจากไปของเอวา เขาไม่แม้จะหายไปจากชีวิตของผม แต่เขาทำเหมือนตายจากชีวิตของผมไปอีกครั้ง เมื่อแชทของเราที่คุยกันก็ไม่มีการตอบกลับ ไม่เห็นแม้กระทั่งปุ่มสีเขียวที่ขึ้นออนไลน์ ไปหาที่บ้านที่ปทุมธานี ก็ร้างเงียบเหมือนที่ยานนาวา ตอนนี้แวมไพร์ทยอยหายกลายเป็นมนุษย์เช่นเดิม ตลอดระยะเวลา 12 ปีที่หาทางออกของเรื่องนี้ เมื่อทุกอย่างสำเร็จมันควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ผมกลับเศร้าหมอง เพราะคนที่ผมหวังให้กลับมาเป็นมนุษย์ที่สุด กลับเป็นคนเดียว ที่ยังคงความเป็นแวมไพร์และหายสาบสูญ อาณาและคิมเองก็ได้ยินข่าวคร่าวๆ ว่าได้กลับเป็นมนุษย์เช่นเดิมแล้ว แต่อยู่ที่ไหนนั้นไม่แน่ชัดนัก ส่วนผมยังคงอยู่ที่เดิม วันทั้งวันหมกตัวอยู่แต่ในห้องสกัด พยายามหาเซรุ่มที่เข้าข่ายและใกล้เคียงที่สุดมาสกัด กว่าพันครั้งในการทดลองเพียงระยะเวลาเพียงแค่1 เดือน มันล้มเหลวทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะไม่มีหวังแล้ว เพราะไร้ซึ่งจุลินทรีย์ที่เป็นส่วนประกอบหลัก แต่ผมก็ยังคงลองดูเผื่อจะมีความบังเอิญอะไรเกิดขึ้นมาอีกได้บ้าง พอช พี่มิกเดินเข้ามาเมื่อเห็นผมหมกมุ่นอยู่แต่ในห้องสกัดไม่ยอมออกไปไหน เดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่หยุดอีกเหรอ ผมจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะได้เซรุ่มไปช่วยเอวาครับ นี่พอช ฟังนะ ตอนนี้เราสามารถกู้ประเทศให้กลับมาอยู่ในเวอร์ชั่นปกติได้แล้ว นั่นถือว่าวิเศษแล้ว เอวาก็รักมึงมาก เลยเลือกที่จะเดินออกไป ถ้าเขารู้ว่ามึงยังเป็นแบบนี้ เขาจะมีความสุขได้ยังไง พี่มิกพูดขึ้น น้ำตาผมก็รื่นขึ้นมาขอบตาอีกครั้ง วางมือเถอะ พี่มิกพูดจบเช่นนั้น น้ำตาผมก็ไหลลงมาเป็นสายทันที ผมกำหมัดแน่นด้วยความไม่ยอมแพ้ ก่อนจะคว้าหยิบหลอดแก้วขึ้นมาเพื่อทำงานต่อ แต่ทว่าเมื่อมันหลุดมือและตกลงบนโต๊ะแตกกระจาย ผมได้แต่มองมันอย่างหมดหวัง แล้วค่อยๆเก็บมันขึ้นมา มือเรียวของผมไม่ได้ระวังทว่าก็โดนเศษแก้วแทงเข้าที่นิ้วชี้ทันที โอ๊ย เฮ้ยพอดพี่มิกอุทานขึ้น พร้อมกับคว้ามือผมไปดู แต่ทว่านั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เลือดของผมหยดลงไปในหลอดแก้วเซรุ่มที่กำลังทำการทดลองอยู่พอดี ผมเบิกตาโพลงเมื่อเห็นเลือดของผมไหลหยดลงไปข้างใน ที่แปลกกว่านั้น เซรุ่มเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้ม คล้ายกับเซรุ่มที่สกัดได้ในครั้งก่อน พี่มิก ดูนี่สิ ผมบอก ร่างหนาก็เบิกตาโพลงทันที มือหนารีบคว้าหลอดยาขึ้นมาเทลงในแท่นแก้วเพื่อส่องกล้องจุลทรรศน์ดูทว่าแค่ร่างหนากรอกตาลงไปก็ต้องเบิกตาโพลงเป็นไปได้ยังไงอะผมที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบผลักพี่มิกออกแล้วเข้าไปส่องเองบ้าง นั่นก็ทำให้ผมต้องเบิกตาโพลงเนื่องจากจุลินทรีย์ตัวที่ต้องการในการผสมเซรุ่มวิ่งอยู่ภายในเป็นจำนวนมาก นี่มัน อยู่ในเลือดผมเหรอ ผมอุทานขึ้นแล้วหันไปมองพี่มิก หรือเป็นเพราะมึงเคยติดเชื้อ ตอนนั้นกูคว้าเซรุ่มตัวที่ไม่ได้ผลฉีดให้มึง แต่มึงหลับไปนานมากกว่าจะฟื้น หรือว่ายาต้านแบคทีเรียที่พี่ฉีดให้ผมเข้ามาทำปฏิกิริยากับเชื้อในร่างกายผมและกลายเป็นจุลินทรีย์ตัวนี้เหรอแต่ทำไมร่างผมถึงไม่เน่าเปื่อยเหมือนกับค้างคาวตัวนั้นล่ะจุลินทรีย์มันจะไม่ทำงานหากร่างกายของพาหะนั่นยังมีชีวิตอยู่ แต่จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันแทนสรุปคือตอนนี้มึงมีภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าคนอื่นๆเชื้อแวมไพร์ทำอะไรมึงไม่ได้แล้ว เพราะมึงคือตัวที่จะทำลายแวมไพร์แปลว่าอย่างนั้นผมก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวติดเชื้อจากเอวาแล้วสิ ผมบอกแค่นั้นพี่มิกก็ยิ้มรับและพยักหน้าตอบในทันที เซรุ่มนี้สามารถใช้ได้กับเอวาแล้วทีนี้มึงก็เลือกเอาว่าจะรักกับเขาแบบที่เขายังเป็นแวมไพร์แบบนี้หรือแบบเป็นมนุษย์ธรรมดา เพราะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมึงก็ไม่ต้องกลัวเสี่ยงที่จะเป็นแวมไพร์แล้วล่ะ ได้ยินเช่นนั้นผมก็ยิ้มกว้างขึ้นมาในทันทีก่อนจะใช้เข็มฉีดยาดูดเซรุ่มในหลอดนั้นขึ้นมาจนเต็มไซริง ทีนี้ก็ออกตามหาเอวาต่อผมพูดจบก็เดินออกมาจากห้องทันที ผมขับรถมาตามทาง ตอนนี้ประเทศของเรากลับมาสดใสเหมือนเดิม ผู้คนกล้าออกมาใช้ชีวิตด้านนอกกันแล้ว จากที่กลายเป็นเมืองปิดมายาวนานกว่า12ปีผมตะเวนไปทั่วสารทิศเพื่อตามหาเอวาไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนสถานที่ที่ค้นหาล้วนแล้วแต่เคยออกล่าในตอนที่อยู่หน่วยพิทักษ์ลาดตระเวนทั้งสิ้นแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พบผู้ติดเชื้อในสถานที่นั้นๆเลยสักคน โกดังร้างนี่เป็นสถานที่สุดท้ายที่ผมจะออกตามหาเอวาในวันนี้ ที่นี่เป็นที่แรกที่ทำให้ผมได้เจอกับเอวาหลังจากการจากลากันมานานกว่า12ปีผมขับเข้ามาจอดที่โกดังร้างที่ซึ่งเป็นที่ที่ผมตามล่าหาแวมไพร์ในตอนที่ยังคงเป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ลาดตระเวน ตอนนี้ถูกปิดลงเนื่องจากไม่จำเป็นจะต้องตามล่าแวมไพร์อีกแล้ว ผมหันมาทำงานกับพี่มิกแทนเป็นลูกมือในการทำงานเกี่ยวกับเหล่ายาต้านเชื้อต่างๆผมเดินเข้ามาภายในและมองดู
เอวา
ผมตะโกนเรียกถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าในนี้จะมีเขาอยู่ไหมแต่ก็อดหวังเล็กๆว่าจะมีเขาอยู่เสียงก้องกังวานมีแค่เสียงผมสะท้อนกลับมาแต่ทว่าเมื่อหางตาของผมเห็นบางอย่างเดินผ่านไปเป็นเงาอยู่ชั้นบน
นั่นใคร
ผมถามขึ้นในทันทีก่อนจะวิ่งขึ้นไปชั้นบนอย่างไร้ความกลัวใดๆถึงชั้นบนแต่ทว่าก็ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ในนี้ มีแค่เพียงห้องนอนเก่าๆที่มีเตียงนอนสมัยก่อนและหมอนเน่าๆตั้งอยู่ ที่นี่เหมือนเคยมีคนมาอยู่อาศัยอยู่นานมากแล้ว มานี่คนเดียว ไม่กลัวหรือไงแต่ทว่าแค่เสียงทุ้มห้าวนั้นถามขึ้นมาจากด้านหลังผมก็หันไปในทันที ก่อนจะโดนจู่โจมจนร่างกายชนเข้ากับผนังห้องดังปังร่างหนาตรงหน้าเข้ามาจ้องแววตาผมในระยะประชิด พร้อมกับยกยิ้มมุมปากหน้าที่ซีดเผือกและเขี้ยวที่งอกออกมานั้นก็ทำให้ผมยิ้มกว้างออกมาในทันที เจอตัวจนได้ ผมบอกแค่นั้นก็ยกเข็มขึ้นปักคอเขาในทันที อะไร แค่เซรุ่มเข้าสู่กระแสเลือดร่างหนาก็ล้มลงดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดก่อนจะเข้าสู่ภวังค์สลบแน่นิ่งไปเอวาผมเรียกอีกฝ่ายขึ้นก่อนจะนั่งลงประคองเขาหนังตาหนักๆของเขาค่อยๆลืมขึ้นเป็นการฟื้นตัวจากยาต้านอย่างรวดเร็ว พี่พอช เสียงทุ้มห้าวเรียกผมขึ้นเสียงแผ่วเบานั่นก็ทำให้ผมยิ้มกว้างออกมาในทันที ไงตื่นแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น เอวาถามผมขึ้นก่อนที่ผมจะพยุงเขาให้ลุกขึ้น หายแล้วเนอะผมถามขึ้นทว่าเอวาก็ก้มลงมองร่างกายตัวเองทันทีสีเนื้อตัวเปลี่ยนไปและร่างกายที่อุ่นขึ้นผมกลับมาเป็นมนุษย์แล้วเหรอ เอวาถามขึ้นเช่นนั้นก็ยกมือขึ้นมาเสกไฟเวทอย่างเช่นที่เคยทำแต่ทว่ากลับมีแค่มือเปล่าเช่นเดิมทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะเรารักกันได้แล้วผมบอกเช่นนั้นเอวาก็เหลือบมองใบหน้าผมและยิ้มรับในทันทีขอบคุณพี่ที่พยายามเพื่อผมร่างหนาบอกเช่นนั้นผมก็ยิ้มรับในทันทีบอกแล้วไงว่าถ้ากูเลือกมึงแล้ว กูก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รักมึง กูเสียมึงมาแล้วครั้งหนึ่งกูจะไม่ยอมเสียมึงไปอีกแล้ว ผมบอกแค่นั้นเราสองคนก็จ้องตากันอย่างลึกซึ้งเอวาไม่พูดอะไรต่อเขาค่อยๆก้มลงมาประกบปากผมเบาๆด้วยความคิดถึงก่อนจะเริ่มดูดดื่มริมฝีปากของผมเบาๆ ผมตอบรับพร้อมกับยกมือขึ้นกอดเอวหนาเอาไว้การผจญภัยของผมมันเกิดขึ้นเพราะเอวาหากวันนั้นเขาไม่เลือกไปจากผมผมก็คงไม่ได้มายืนจุดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าในชีวิตผมจะคบกับรุ่นน้องผู้ชายได้จริงๆผมเคยมีอคติมากๆกับรักของผู้ชาย ผมสับสนมาตั้งแต่แรกที่รู้ว่าเอวามาชอบผม ผมไม่เคยยอมรับในตัวเขาหรือหัวใจตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะสั่งให้ไปหาเขาตลอดจนสุดท้ายวันที่เอวาต้องจากไปผมถึงได้รู้ตัวเองว่า แท้จริงแล้วผมได้เผลอใจรักเด็กชายคนนั้นไปแล้ว ผ่านมา12 ปีผมไม่คิดว่าเขาจะกลับมาในลุคที่ไม่มีใครเทียบได้มุมมองของเด็กขี้โรคหายไปในทันทีเมื่อเขาเป็นถึงราชาของเหล่าแวมไพร์ โรคร้ายที่กัดกินภายในประเทศมายาวนานกว่า12 ปี ความรักของเราก่อกำเนิดขึ้นจากความเกลียดชังของเอวาและความอ่อนหวานของผมที่มีให้เห็นแค่เอวาเท่านั้นความหวังที่จะรักกันไร้แสงและริบหรี่เมื่อคนหนึ่งเป็นมนุษย์และอีกคนเป็นแวมไพร์ เราไม่สามารถรักกันได้แต่เมื่อทุกอย่างสรรสร้างมาแล้วให้เราต้องมาคู่กัน วันนี้และเวลานี้ผมหาทางออกให้กับคู่เราได้แล้วผมกับเอวาจะต้องคู่กันไปแบบนี้ตลอดไป เอวาจับผมโยนลงบนเตียงเก่านั่นอย่างแรงก่อนจะกระชากเสื้อผ้าตัวเองออกด้วยความหื่นกระหาย ร่างหนากระโดดขึ้นเตียงมาที่ร่างกายของผมก่อนจะกระชากเสื้อเชิ้ตตัวสวยของผมออกจนกระดุมขาดกระจุยเรือนร่างของผมปรากฏต่อหน้าของเอวาในสภาพร่างกายที่ขาวจั๊วะ เราเริ่มกิจกรรมรักกันบนเตียงเก่านี้อย่างเร่าร้อน เอวาบรรจงกระทำแบบนี้ด้วยความคิดถึง เพราะความรักครั้งนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความคะนึงหา เอวาจึงหนักหน่วงกับความรู้สึกที่สื่อออกมาผ่านเอวอย่างรุนแรง เมื่อจบกิจกรรมรักของเหลวที่หลั่งออกมาในตัวผม มันอุ่น และรู้สึกได้ถึงความเป็นมนุษย์แล้วจริงๆ พี่พอชครับ ผมเหลือบมองร่างหนาบนร่างในทันที กลับมาเป็นแฟนผมเหมือนเดิมนะครับ ผมรักพี่ ได้ยินเช่นนั้น ผมก็ยิ้มออกมาทันที ได้สิ เรากลับบ้านกันเถอะครับ เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว ผมขออีกสักยกนะ ได้ยินเช่นนั้น ผมก็เบิกตาโพลงขึ้นมาในทันที อย่าคิดว่าอีกคนเป็นอีกสิ่งแล้วจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แค่เราตั้งใจรัก ไม่ว่าจะอุปสรรคใดๆ ก็เอาชนะได้เสมอ ผมเข้าใจเอวาที่ต้องเดินจากไป หากเขาไม่รักผม คงจะไม่หนีไปแบบนี้ การที่ได้เห็นคนรักตายมันทรมานจริงๆ เอวาคงไม่อยากเห็นเช่นนั้น